Redmi Note 11T Pro เตรียมเปิดตัวในเดือนนี้ ดึงจุดขายที่แรงระดับเทอร์โบ จัดเต็มทุกย่างก้าวครับ vivo X แปดสิบ Series ห้า จี เปิดจองใน Blind Booking รับส่วนลด หนึ่งพัน บาท พร้อมกับของแถมมูลค่าเกือบ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเลยทีเดียวครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที ครับก่อนชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน Redmi เป็นแบรนด์ที่มีการเปิดตัวในโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนที่ถี่เหมือนกันนะครับ เมื่อไม่นานมานี้ก็เพิ่งจะทยอยเปิดตัว Note สิบเอ็ด Series ไปในหลายประเทศ ล่าสุดก็มีการเปิดตัวรุ่นใหม่อีกแล้วนะครับ ในชื่อของ Redmi Note 11T Pro อีกด้วยซ้ำไป Redmi ได้มีการประกาศนะครับผ่านทางบัญชีบนสื่อสังคมออนไลน์ของจีนหรือ Weibo ว่าจะมีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน Redmi Note 11T Pro ในจีนนะครับในช่วง ภายในเดือนนี้เนี่ยแหละ โดยระบุว่าจะมาพร้อมกับการ ใช้งานที่มีประสิทธิภาพนะครับระดับเทอร์โบในทุกๆแบบทุกๆด้านเลย ขณะเดียวกันผู้บริหารนะครับก็ได้ออกมาเปิดเผยว่า Note สิบเอ็ด ที Pro เนี่ยจะเป็นรุ่นตัวอัปเกรดนะครับจาก Note สิบเอ็ด ที เวอร์ชันจีน ใช้ชิปเซตเป็น Dimensity หนึ่งพันหนึ่งร้อย ด้วยนะครับ ที่ผ่านมาตัว Redmi Note สิบเอ็ด ที เนี่ยได้เข้ามาทำงาน หรือวางจำหน่ายนะครับในประเทศไทยแล้ว แต่ว่าเป็นคนละโมเดลกันนะครับ แล้วก็ จะมีการนำมาในส่วนของรุ่นประเทศจีนเนี่ยก็จะมีรุ่นนึงที่จะมาเปิดตัวนะ แล้วก็อาจจะหนุนำเข้ามาขายในประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกัน แต่จะเป็นการรีแบรนด์นะครับ อาจจะเป็นชื่อของโปโกะหรือว่าเสี่ยวมี่อะไรอย่างเงี้ยอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าละกันที่มีการเปิดตัวในประเทศจีนแล้วนะครับ เชื่อว่ามือถือรุ่นนี้จะมีการรีแบรนด์เข้ามาวางขายในประเทศไทยอย่างแน่นอน แต่จะเป็นชื่ออะไรกันนั้นเนี่ยเดี๋ยวไว้มาอัปเดตให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ทาง vivo เนี่ยได้เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ vivo X แปดสิบ ในประเทศจีนไปนะครับ เมื่อช่วงปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมา ล่าสุดนะครับทาง vivo ประเทศไทยก็เปิดให้แฟนๆสาวก vivo ในประเทศไทยนั้นได้สามารถจองตัว vivo X แปดสิบ Series กันได้แล้ว โดยผู้ที่ทำการ Pre-order นะครับโทรศัพท์มือถือซีรีส์ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง สิบแปด พฤษภาคม จะได้รับส่วนลดค่าตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ของแถมแบบจัดเต็มครบเซตเลยนะครับโดยโทรศัพท์มือถือซีรีส์นี้เนี่ยมีทั้งหมด สอง รุ่นนะครับ ก็คือ vivo X แปดสิบ X แปดสิบ Pro ที่จะมาพร้อมกับสเปคระดับ High-End ทั้งหน้าจอ ชิปเซตแบตเตอรี่ ระบบการชาร์จ และกล้องหลังที่เป็นเลนส์ไซส์นะครับ พร้อมกับชิปเซตหรือหน่วยประมวลผลภายภายในนะครับ ในการถ่ายภาพก็คือ วี หนึ่ง แล้วก็ ไอ พี เอส ไอ เอส พี ที่ vivo พัฒนาขึ้นมาเองนะครับ สำหรับการจอง vivo X แปดสิบ ห้า จี ตัวนี้เนี่ยจะมีของแถมเป็น vivo หูฟังนะครับ ที ดับเบิลยู เอส สอง เอ เอ็น ซี แล้วก็หม้อทอดลมร้อนนะครับ กาบอร์ Air Fryer นะครับ และบัตร วี ไอ พี Card มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาท นอกจากนี้นะครับยังจะมีส่วนลดค่าเครื่อง ถึง หนึ่งพัน บาทเลยทีเดียว ส่วนเครื่องที่จองของตัว vivo X แปดสิบ Pro ห้า จี จะได้รับหูฟังเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีแท่นชาร์จไร้สายเพิ่มขึ้นมาความแรงที่ ห้าสิบ วัตต์ ที่เรียกว่า Vertical Wireless นะครับ Flash Charging วี ไอ พี Card นะครับ มูลค่า หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท พร้อมกับส่วนลดค่าเครื่อง หนึ่งพัน บาทด้วยเช่นเดียวกันครับ ถือว่าน่าสนใจมากเลยสำหรับ vivo X แปดสิบ และ X แปดสิบ Pro นะครับ ใครที่เล็งอยู่นะก็สามารถไปจับจองได้นะครับ ที่ vivo Brand Shop ทุกสาขา หรือทางเครือข่าย เอ เอส ดี Tag True ก็ได้เหมือนกันนะครับ ในช่วงวันที่ เจ็ด ถึง สิบแปด พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย